หนึ่งสิ่งที่คนใช้ Google Analytics ห้ามพลาดคือ Unassigned Unassigned คืออะไรแล้วแก้ยังไงบ้าง วันนี้เดี๋ยวผมพามาดูครับ เวลาที่ทุกคนนะครับผมคนที่ใช้งานตัว GA4 เนี่ยเข้ามาแล้วนะครับผมบนในส่วนของตัว Traffic Report เนี่ยจะเจอกับสิ่งสิ่งหนึ่งครับที่ขัดตาทุกคนมากคือ Unassigned นะครับ Unassigned เนี่ยมันแปลว่า GA4 ครับไม่สามารถจับได้ว่า User ครับผมเขาเข้ามาที่เว็บเราครับจากช่องทางไหน ถ้าเกิดสมมติว่าตัว GA4 เขาจับได้ครับมันจะขึ้นมาปกติมาก เช่น หมื่นหนึ่งพัน คนนะครับมาจาก Organic Search ก็คือ search บน Google แล้วก็เข้าเว็บไซต์เรามา แต่ถ้าเกิดขึ้น Unassigned เนี่ยแปลว่าตัว Google นะครับเขาจับไม่ได้เลยว่าคนคนนี้เป็นใครมาจากไหน ซึ่งจริงๆแล้วครับ Google นะครับเขาจับไม่ได้ เพราะว่าสัญญาณเนี่ยเขาได้รับมาครับมันผิดตัวสัญญาณนะครับผมเราส่งขึ้นไปยังไงนะครับผมเราจะส่งขึ้นไปผ่าน ยู ที เอ็ม ครับผม ยู ที เอ็ม ครับผมจะเป็นในส่วนของพารามิเตอร์ตัวหนึ่งนะครับผมที่ทำให้ตัว Google Analytics อะมันสามารถจับแหล่งที่มาได้ว่าแหล่งที่มาของ User คนนี้เขามาจากช่องทางไหน ถ้าเกิดสมมติเราติดถูกนะครับ เช่น เวลาคนคลิกจาก Facebook ใส่ซอสเป็น Facebook เวลาคนคลิกจาก ad ใส่ medium เป็น ซี พี ซี อะไรแบบนี้ครับ ถ้าเกิดสมมติเราติด ยู ที เอ็ม ถูกต้องครับ เราก็จะเห็นได้แล้วว่า เฮ้ย report ใน GA4 ของเราครับมันสวยงามมากยิ่งขึ้น เวลาเราดู report ของธุรกิจตัวเองครับเราก็จะเห็นค่าที่มันตรงมากยิ่งขึ้น เราก็จะเลือกลงทุนกับช่องทางการตลาดได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นเช่นกัน